สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบชวนทำน้ำมายองเนสหรือน้ำสลัดนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดัดแปลงจากสูตรคุณจูลี่อิตาลีนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรคีโตค่ะ แล้วก็เป็นสูตรที่ไข่สุกโดยไม่ต้องลวกนะคะ
ระหว่างที่เราใส่ส่วนผสมทุก
มาดูส่วนผสมกันนะคะ อย่างแรกค่ะ ตัวนี้เป็นไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะ ใช้เต็มฟองนะคะ สองฟองค่ะ และไข่แดง หนึ่งฟองนะคะ น้ำส้มสายชู สามสิบ กรัม เกลือ หนึ่งช้อนชา น้ำมะนาว สิบ กรัม หรือประมาณครึ่งลูกนะคะ แล้วก็ตัวนี้มัสตาร์ด สิบ กรัมค่ะ น้ำมันมะกอกค่ะ สามร้อยห้าสิบ กรัม ตัวน้ำมันมะกอกนะคะ ป้าเจี๊ยบใช้ตัวนี้นะคะ ของเหลวนะคะ พวกนี้ที่ป้าเจี๊ยบใช้หน่วยเป็นกรัม เพราะว่าป้าเจี๊ยบใช้การชั่งน้ำหนักเอานะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เจี๊ยบจะนำน้ำส้มสายชูนะคะ ไปต้มให้เดือดค่ะ วันนี้ทำเราจะใช้ตัวโถปั่นของฟิลิปนะคะ ค่ะ ใบพัดสีส้มอันนี้นะคะ จะใช้สำหรับตีไข่นะคะ ตอนนี้กำลังต้มน้ำส้มอยู่ค่ะ อย่างแรกเราก็ใส่ไข่ลงไปก่อนเลยนะคะ พอน้ำส้มสายชูเดือดจัดนะคะ ค่อยๆรินใส่ลงไปในโถเลยนะคะ จนหมดค่ะ และตามด้วยส่วนผสมต่อไปค่ะ น้ำมันมะกอกค่ะ ค่อยๆรินใส่ลงไปนะคะ และตามด้วยส่วนผสมที่เหลือนะคะ มีเกลือชมพู มัสตาร์ด และน้ำมะนาว ส่วนน้ำตาลความหวานนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แต่ว่าป้าเจี๊ยบไม่ได้ใส่นะคะ จะใส่เติมไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ระหว่างที่เราใส่ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เครื่องเราตีตลอดนะคะ จะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวป้าเจี๊ยบจะลงไว้ใต้คลิปนี้อีกทีหนึ่งนะคะ มายองเนสสูตรนี้นะคะ จะเหลวนิดนึงนะคะ เพราะว่าป้าเจี๊ยบใช้ไข่เบอร์ใหญ่นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้นกว่านี้ก็ลดขนาดของเอ่อเบอร์ไข่ที่ใช้นะคะส่วนเครื่องผสมนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีแบบป้าเจี๊ยบนะคะ ก็ใช้ที่ปั่นน้ำผลไม้ก็ได้ค่ะ ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่รับชมคลิปและกดติดตามป้าเจี๊ยบชวนทำนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ